ทุกคนครับวันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการได้จักรยานมังกร มานะครับ ทุกคน จักรยานมังกรเนี่ยเป็นจักรยานที่ผมคิดว่าเป็นจักรยานที่ฟรีแล้วก็มี balance ให้เราสามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับจักรยาน ธรรมดาเลยผมรู้สึกว่า balance ของจักรยานมังกรเนี่ยมันเร็วกว่า แล้วก็ไปได้ไกลกว่าด้วย ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ละคนอาจจะเอ้ยมันคงจะเหมือนกันแหละพี่เพราะว่ามันเป็นจักรยานฟรีไงส่วนใหญ่จักรยานฟรีมันก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็เดี๋ยวเราลองเอา เอา อันเนี้ย ไปขี่เทียบกันดูนะ ผมรู้สึกว่า มันช้ากว่า ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าการสปริงของจักรยานมังกรอ่ะ มันดีกว่านะ เนี่ยเงี้ยล่วง เดี๋ยวลองกระโดดใหม่ผมอาจจะกระโดดพลาดก็ได้ เนี่ยเห็นปะมันไม่ถึงนะ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นจักรยานมังกรเดี๋ยวดู เออถึงเฉยเลย เห็นปะ คือการ balance ของจักรยานมังกรอ่ะ ผมคิดว่ามันมันดีกว่านะ เห็นปะลองอันนี้สีม่วงนะ สีม่วง เคยคิดว่าแบบเออมันคงจะแบบเหมือนกันแหละ แต่ว่าพอไปไปมามาปุ๊บ เอาจักรยานมังกรดีกว่าเฉยเลย นะครับ ถ้าตรงนี้ก็ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือจักรยานมังกรอ่ะมันมันมันจะเร็วใช่ไหมแล้วมันจะเลยไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราเราใช้จักรยานมังกรอ่ะ อ่ะมันจะเลยเดี๋ยวดู แล้วผมก็ขับเลยประจำเลยนี่นะ เหมือนกันเลยไปเหมือนกันเลย เห็นปะ เห็นความแตกต่างปะ เออ คือมันเลยเว้ย แล้วมันก็เร็วจริงด้วย เวลาเพราะฉะนั้นบางจุดเนี่ยเราก็ต้องเบรกนะครับมันก็จะเป็นข้อเสียของแบบจักรยานที่มันเร็วเกินไปนะครับผม เราก็ต้องเบรก เราก็ไปได้ปกติ อืมแล้ววิธีการได้จักรยานมังกรมานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบ เฮ้ยความเร็วความ balance อะไรอย่างเงี้ยคือตอบโจทย์เลยครับอันนี้วิธีการก็ไปหมุนอันนี้มาครับ เราจะต้องได้ spin ก่อนใช่ไหมวิธีการได้ spin มาเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่เข้าเส้นชัยนะครับ แล้วมันจะได้สามร้อยเหรียญ แล้วก็หนึ่ง spin ผมไม่แน่ใจนะว่าบางเซิร์ฟที่เราเข้าไปเล่น มันจะได้ free spin กับไม่ได้ free spin ให้ลอง re เซิร์ฟดูนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมก็ได้บางครั้งผมก็ไม่ได้ แล้วผมก็งงมากในจุดๆนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้แหละ เราก็แค่เก็บรอบชนะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรา ก็จะได้ free spin มาแลกจักรยานมังกรนี่ครับ แต่ว่า เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็สุ่มๆสุ่มไปเนี่ยมันก็ น่าจะได้จักรยานสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเป็นจักรยานที่ดีจริงนะ มันเร็วดีอะวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ